สวัสดีครับ แฟนๆช่อง YouTube แบ็กกี้คลองสี่ ผมนายศักดิ์ศึกษากิจ พี่หมูป่าผู้จัดการทีมคนสิงห์นะครับผม วันนี้ คนสิงห์จิตอาสา ได้ร่วมกับสมาชิก รวบรวมเงินเพื่อที่จะมอบให้กับ ผู้ประสบอุทกภัย น้ำท่วมที่ ตำบลอินบุรี อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะครับผม โดยมอบผ่าน ทาง เทศบาลตำบลอินบุรีนะครับผม ตอนนี้เราได้มาที่ห้าง เกสรพลาซ่า เพื่อที่จะ มาซื้อของเพื่อที่จะนำ ไปบริจาคนะครับผม ขอบคุณช่องข่าว HD ด้วยนะครับผมที่มารายงาน กิจกรรมของ VIP คนสิงห์นะครับผม ขอบคุณมากครับ โอเคไหม
สวัสดีครับ ผมแบ็กกี้คลองสี่นะครับ YouTube ช่องข่าวส่งเสริม HD ออนไลน์นะครับวันนี้ก็อยู่ที่
เทศบาลตำบลอินบุรีใช่ไหม เทศบาลตำบลอินบุรี เทศบาลตำบลอินบุรี
เกสรซูเปอร์มาร์เก็ตอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ วันนี้ก็มากับ
ฝั่งตะวันตกนี่ฝั่งไหนล่ะ
พี่หมูป่าคนสิงห์นะครับ คนสิงห์จิตอาสาวันนี้มาช่วยซื้อของ
ฝั่งน้ำท่วมมาเลยฝั่งน้ำท่วมเหรอโอเคโอเค
วันนี้พี่หมูป่ากับทีมงานนะครับ
นี่เหรอเทศบาลเขาบอก
แล้วก็สมาชิกนะฮะ
คนดีเทศบาลคนดี
ได้รวบรวม สตุ้งสตังค์นะครับ เพื่อที่จะมา ซื้อของไปบริจาค พี่น้องแถว อำเภออินบุรีนะครับผม ครับผม ท่านพยนต์ครับผู้รักษาประตู วันนี้ซื้อได้กี่อย่างแล้ว
ข้าวสารครับกำลังเรียงอยู่ครับ
รอกันแล้ว
กำลังสั่งอยู่
ครับผมข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มนะครับ
ครับ
นี่ครับทีมคนสิงห์ของเรานะครับ รวบรวมน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ
แบบนี้แหละ ท่วมเลย
ป๋าใจ
ลงอย่างนี้ ครับสวัสดีครับ
รายงานตัวด้วย
ครับผมสมใจลุกดี
พี่หมานไปไหน
สมาชิกคนสิงห์ครับ
มาด้วยกัน
<laughs> มาด้วยกันหนี
กลัวกล้อง
หัวกล้อง
พี่หมานขี้อายกลัวกล้อง
วันนี้
ได้กี่อย่างพี่หมาน
อะ
ได้กี่อย่างแล้ว
ยังเลยกำลังเลือกของอยู่
ครับ
โอเคจบแล้วเนี่ยไม่ต้องหารถแล้ว
นี่แหละครับ เรามาซื้อของกันนะครับ วันนี้นะครับ กิจกรรมคนสิงห์จิตอาสานะครับ คนสิงห์ออนทัวร์นำโดยพี่หมูป่า คนสิงห์นะครับ พี่หมูป่าคนสิงห์สร้างสรรค์อีกแล้วครับท่าน ครับกิจกรรมวันนี้นะครับคนสิงห์ออนทัวร์นะครับผมนำโดยพี่หมูป่าคนสิงห์ก็ยัง มี ของนะครับสิ่งของนะครับ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับเครื่องดื่มน้ำดื่ม บาใจนะครับพี่หมานะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ฝั่งนี้ที่พยนต์นะครับ กำลังดูข้าวสารนะครับ เพื่อที่จะรวบรวมนะครับเอาไปมอบให้กับพี่น้อง ชาวสิงห์บุรีนะครับผม เขตอินบุรีนะฮะ ของก็ยังไม่ครบนะฮะตอนนี้
มาม่า20 ลังเยอะกว่า
เกสรซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ คนสิงห์จิตอาสาออนทัวร์ นะครับผม มาช่วยพี่น้อง ที่ มีผลกระทบ อุทกภัยน้ำท่วมนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับโอนสตุ้งสตังมา สมาชิกคนสิงห์นะครับผม ครบยัง
ครบ
ครบ <laughs> อย่าให้ขาดนะ
แถมแถม แถม นี่ครับผู้ประสบภัยโดนหนักนะครับ
มาคนละถุง มาแล้ว
ให้เด็กเรียนนะ
ได้
ให้เด็กเรียน
ผมเนี่ย
ไปไง ผมเอามาไฟมา
ผมก็มอไซค์
ฝากรถ
ก็คือไม่ต้อง ใช้เงินเพิ่มนะ
ถ้าไปเจอ
โอเคได้
ไหนฝาก
ข้าวกี่ถุงอะ
พี่หมูเอาข้างไหนมา เดี๋ยวไปแจกเด็กนักเรียน
สวัสดีครับแฟนๆช่องแบ็กกี้คลองสี่ช่อง YouTube นะครับผมอดิศักดิ์ศึกษากิจ ผู้จัดการทีมฟุตบอลคนสิงห์ วันนี้คนสิงห์จิตอาสาได้นำสิ่งของมามอบให้กับ ทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ หมู่ 3 และหมู่ 4 ตำบลอินบุรีอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ช่วยส่งต่อมอบให้กับผู้ ประสบอุทกภัยน้ำท่วมของตำบลอินบุรีนะครับผม ยศ ครับผู้ใหญ่ ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณทีมงานของนะคะคนสิงห์ไม่ทิ้งกันนะคะ วันนี้ได้มอบของ มาให้กับหมู่3หมู่4ตำบลอินบุรีค่ะ
ต้นสาสมยศ
ครับในนามของ ตัวแทนของผู้ประสบภัยน้ำท่วมของตำบล อินบุรีนะครับต้องขอขอบคุณทีม ฟุตบอลคนสิงห์นะครับที่นำสิ่งดีๆมามอบให้พวกเราเป็นน้ำใจนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่จะต่อสู้กับ น้ำท่วมในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากครับ
หมูป่าคนสิงห์ มาจาก
ถูกปะไม่หมู่สี่
สี่ไงตู่มานี่
รับมอบในนามแทนหมู่สี่
หมู่สี่
ในนามตัวแทน
ในนามตัวแทน
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่หน้าวัดศาสตร์นะครับ ขอขอบคุณคน ฟุตบอลทีมคนสิงห์บุรีครับ ที่มอบสิ่งของให้ประชาชน ขอบคุณมากครับ
โอเคครับเดี๋ยว
โอเค
ผมสมชายแก่นพึ่งครับ อยู่ 81/1 หมู่ 3 ตอนน้ำมันมาประมาณวันที่ 20 ครับ
ครับ
ชั่วโมงเดียว ก็แค่เอวเลยครับ ชั่วโมงเดียว
วันที่เท่าไหร่จำได้ไหมครับ
วันที่ 20 ตุลา
20 ตุลาคม
ครับ ครับ
2564
ครับ
ที่หมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านหมู่ 3 ครับตำบลอินบุรีอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์
ครับผม 20ตรงไหน
เวลาประมาณ4 โมงเช้าครับ
4 โมงเช้า
ครับเขื่อนแตกประมาณ4 โมงเช้าครับ
เขื่อนอะไรครับ
เขื่อนที่วัดปราสาทครับเขื่อนกั้นน้ำพอดีผนัง มัน แตก เลยทะลักเข้ามาท่วมหมู่ 3หมู่ 4
ครับ
ครับ
ตอนนี้ยังท่วมอยู่ไหมครับ
ตอนนี้ก็เริ่มลดลงมั่งแล้วครับ แต่ยังไม่วิกฤตครับต้องรอวันที่30ไปแล้วครับ
อ๋อต้องรอ
วันที่ 30ไปแล้วถึงจะเอาของลงจากบ้านได้ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าเขื่อน ตอนนี้ก็เร่งสูบน้ำกันอยู่
อืม ครับผมครับ
10 กว่าเครื่องก็คือ สูบน้ำกันอยู่
อืม ครับผมครับ ครับเบกกี้คงศรีรายงานข่าวนะครับส่งเสริม HD ออนไลน์นะครับสมาคมส่งเสริมนักหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์วันนี้ทีมคนสิงห์ออนทัวร์ครับพี่หมูป่าคนสิงห์ครับจิตอาสานะครับ รวบรวม ข้าวสารอาหารแห้งนะครับสมาชิกนะรวบรวมสตุ้งสตังกัน มาซื้อของมามอบให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมเนาะอยู่ที่ อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ตอนนี้ก็เอามารวบรวมที่เทศบาล อินบุรีนะครับ คนสิงห์จิตอาสานะครับวันนี้นำโดยพี่หมูป่าคนสิงห์นะครับ กิจกรรมดีๆเรื่องราวดีๆนะครับก็เก็บเอามาฝากแฟนๆข่าวส่งเสริม HD แล้วก็แฟนๆช่องแบ็กกี้คองสีนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่องแบ็กกี้คองสีนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ
Audio Jungle.